สวัสดีทุกๆท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่การทำนายเข้าสู่การพยากรณ์ดวงชะตานะครับ สำหรับในคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีมิถุนในช่วงเดือนตุลาคมแต่ขอให้ท่านนั้นเน้นย้ำโฟกัสจับตาดูสองสัปดาห์แรกนี้ไว้ให้ดีดวงชะตาท่านได้รับอิทธิพลจากดาวใหญ่ รวมทั้งตัวท่านได้รับอิทธิพลจากดาวพฤหัสซึ่งถือว่าเป็นดาวพี่ใหญ่ส่งผลที่ดีต่อดวงชะตาท่านอย่างแน่นอนอยู่ที่ว่าดวงชะตาท่านจะดีในแบบใดดีในทิศทางใดแต่ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์ท่านจะได้รับข่าวดีจากแดนไกลหลายสิ่งหลายอย่างเป็นใจกับชาวราศีมิถุนยิ่งนัก แต่ก่อนที่ท่านจะเข้าไปรับชมรับฟังกันนั้น คำทำนายคำพยากรณ์เป็นสิ่งที่มองไม่เห็นเป็นศาสตร์ของความเชื่อ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ชาวราศีมิถุนเข้าไปรับชมรับฟังได้เลยครับ สวัสดีชาวราศีมิถุนขอต้อนรับเข้าสู่การทำนายเข้าสู่การพยากรณ์ดวงชะตานะครับ ในคลิปนี้จะบอกให้ท่านนั้นจับตาดูสองสัปดาห์แรกของเดือนตุลาคม จะเป็นช่วงเวลาที่ท่านนั้นพบเจอกับสิ่งต่างๆเข้ามาในดวงชะตาของท่านหลากหลายเรื่องราวเลยด้วยกัน ซึ่งดวงชะตาของชาวราศีมิถุนนั้นถือว่าเป็นราศีที่มีดวงชะตาดียิ่งเข้าใกล้ช่วงสิ้นปีนั้นขอให้ท่านนั้นรับรู้ไว้เลยว่าดวงชะตาท่านยิ่งเข้าใกล้สิ้นปีดวงท่านจะดีดวงท่านจะเรียกแต่ความเป็นมงคลสิ่งที่ติดขัดสิ่งที่เป็นปัญหาท่านจะสามารถผ่านพ้นได้ในช่วงปลายปีนี้แต่ภาพรวมถือว่าดวงท่านดีอย่างมากแต่ท่านโฟกัสสองสัปดาห์แรกของเดือนตุลาคมนี้ก่อนแต่ต้องบอกเลยว่าท่านจะพบเจอกับบางเรื่องบางสิ่งเกิดขึ้น ในช่วงสองสัปดาห์นี้จะมีเรื่องราวมากมายเกิดขึ้นกับท่าน แต่ภาพรวมจะเป็นเรื่องราวที่ดีเป็นเรื่องราวที่ทำให้ท่านนั้นใจฟูใจพองถือว่าสองสัปดาห์แรกใจดีกับชาวราศีมิถุนอย่างยิ่ง สำหรับเรื่องแรกที่เราจะพูดถึงนั้นขอยกให้กับเรื่องการเงินซึ่งถือว่าการเงินของชาวราศีมิถุนในช่วงสองสัปดาห์แรกนั้นค่อนข้างที่จะดูดีเลยทีเดียวคำว่าดูดีเกี่ยวกับการเงินนั้นคือตัวของชาวราศีมิถุน ก็จะได้เงินในส่วนที่ท่านได้เป็นประจำรายได้ของท่านนั้นก็จะเข้ามาอย่างปกติ แต่ในส่วนที่แปลกใหม่เข้ามานั่นก็คือ รายจ่ายจิปาถะรายจ่ายเล็กๆน้อยๆรายจ่ายต่างๆรอบตัวท่านที่ท่านนั้นเคยจ่ายแบบพลวันในเดือนตุลาคมดูเหมือนว่าหลายสิ่งหลายอย่างนั้นค่อนข้างที่จะมีความแตกต่างจากที่ท่านพบเจอ ชาวราศีมิถุนการเงินของท่านในช่วงสองสัปดาห์แรกนั้นค่อนข้างที่จะนิ่งค่อนข้างที่จะไม่มีรายจ่ายเกิดขึ้นมากนักหรือว่าจะมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นบ้างแต่ก็จะไม่ใช่รายจ่ายหนักอกหนักใจไม่ใช่เงินก้อนไม่ใช่ต้องควักเงินปึกก็เรียกได้ว่าตัวของชาวราศีมิถุนนั้นสามารถควบคุมรายจ่ายต่างๆในช่วงสองสัปดาห์แรกนี้ได้อย่างดีเลยทีเดียว สำหรับรายได้ของชาวราศีมิถุนนั้นต้องบอกกันเลยว่าชาวราศีมิถุนนั้นจะมีรายได้เพิ่มเติมเข้ามาสองช่องทางช่องทางแรกนั้นดูเหมือนว่าจะเป็นอาชีพพิเศษ อาชีพเสริมที่ตัวท่านนั้นตั้งอกตั้งใจทำมาอย่างดีปั้นมากับมือเริ่มที่จะออกดอกออกผลเริ่มที่จะเห็นผลกำไร มากบ้างน้อยบ้างแต่จะทำให้ตัวท่านนั้นได้เงินได้ทองได้กำไร ได้ความภาคภูมิใจก็ถือว่าเป็นเรื่องดีที่ชาวราศีมิถุนนั้นจะพบเจอ และดูเหมือนว่ารายได้เสริมรายได้พิเศษนี้อาชีพเสริมของท่าน จะเริ่มแตกหน่อขยายกิจการขยายกิ่งก้านสาขา ท่านจะสามารถต่อยอดออกไปได้เรื่อยๆเรียกได้ว่ามีโอกาสที่จะไปได้ไกลเกี่ยวกับอาชีพเสริมของท่านและจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ท่านจะได้เงินได้ทองในทุกๆเดือน มากบ้างน้อยบ้างอาจจะไม่ได้พลิกเปลี่ยนชีวิต แต่ก็จะทำให้ท่านมีกินมีใช้ในช่วงนี้เป็นต้นไปถือว่าอาชีพเสริมอาชีพพิเศษเริ่มที่จะทยอยเห็นดอกเห็นผลทยอยกลับมาเป็นกำไรไหลเข้าสู่กระเป๋าของท่านก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาดีเป็นช่วงเวลาพิเศษที่ชาวราศีมิถุนจะพบเจอในช่วงนี้เกี่ยวกับการเงิน และในส่วนข้อที่สองชาวราศีมิถุนดูเหมือนว่า ท่านจะหาเงินหาทองได้ง่ายจากคำพูดคำจาของท่าน ไม่ว่าจะเป็นการเจรจาค้าขายสินค้าสินทรัพย์ปล่อยเซ้งปล่อยเช่าคำพูดคำจาของชาวราศีมิถุนหากเข้าสู่เดือนตุลาคม ดูเหมือนว่าคำพูดคำจาวาจาของท่านนั้นจะมีมนต์ขลังขึ้นมาทันที พูดอะไรชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้หลายสิ่งหลายอย่างค่อนข้างที่จะอยู่ในการควบคุมของตัวท่าน เรียกได้ว่ามีโอกาสที่ท่านนั้นจะปิดจ็อบปิดดิวบางสิ่งบางอย่างด้วยคำพูดคำจาได้สำเร็จหรือแม้แต่การเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่คำพูดคำจาของท่านนั้นจะสร้างโอกาสสร้างเงินสร้างรายได้พูดเพื่อที่จะของานขอทำงานด้วยทุกสิ่งทุกอย่างจะนำพาท่านนั้นได้เงินได้ทองคำพูดของท่านในตอนนี้จะเรียกเงินเรียกทองดีนักแลสำหรับชาวราศีมิถุน แต่ก็มีข้อห้ามอยู่หนึ่งข้อเหมือนกันเกี่ยวกับวาจาเกี่ยวกับคำพูดของท่านในช่วงระยะเวลานี้ชาวราศีมิถุนหลีกเลี่ยงการด่าทอการพูดจาหยาบคายเพราะจะเป็นสิ่งหนึ่งที่จะฉุดรั้งให้คำพูดคำจาของท่านนั้นคลายมนได้ชาวราศีมิถุนขอให้ท่านระมัดระวังให้ดี และสำหรับการเงินของชาวราศีมิถุนในตอนนี้ดูเหมือนว่า ท่านเคยให้ใครหยิบยืมเงินไปในครั้งอดีตในช่วงที่ผ่านมาดูเหมือนว่ามีโอกาสมีเกณฑ์ที่ท่านนั้นจะได้พบเจอกับลูกหนี้ของท่านมีการพูดคุยมีการปรับความเข้าใจ มีโอกาสมีแนวโน้มที่ตัวท่านนั้นจะได้เงินได้ทองของท่านกลับคืนมา ก็ถือว่ามีโอกาสที่ท่านจะได้ของของท่านกลับคืนมา มากบ้างน้อยบ้างแต่ก็มีเกณฑ์ได้พูดได้คุยได้ถามได้ไถ่ถึงหนี้สินที่ติดค้างกันไว้ซึ่งภาพรวมการเงินของชาวราศีมิถุนในช่วงสองสัปดาห์แรกนั้นจะมีเงินเข้ามากกว่าเงินออก หลายสิ่งหลายอย่างเป็นใจให้กับชาวราศีมิถุนยิ่งนัก และสำหรับเรื่องที่สองก็คือเรื่องการงานต้องบอกกันเลยว่าสองสัปดาห์แรกของเดือนตุลาคม ค่อนข้างที่จะดีใจดีกับชาวราศีมิถุนยิ่งนักงานของท่านนั้นเคยติดขัดเคยสะดุดกับปัญหาต่างๆนานามาในช่วงเดือนตุลาคมสองสัปดาห์แรกจะเป็นช่วงที่ท่านได้เคลียร์เป็นช่วงที่ท่านได้แก้ไขก็ถือว่าในช่วงเวลาถัดจากนี้ไป ชาวราศีมิถุนการงานของท่านจะมีความคืบหน้าเกิดขึ้นสิ่งที่ท่านรอเกี่ยวกับการงานไม่ว่าจะเป็นการรอการอนุมัติโครงการต่างๆรอคอยให้หัวหน้าให้ผู้บังคับบัญชาเซ็นอะไรบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับงานหรือแม้แต่ตัวท่านรอคอยข่าวดีรอคอยข่าวเกี่ยวกับการงาน สิ่งที่ท่านรอในช่วงสองสัปดาห์แรกดูเหมือนว่าจะโอนเอ็นมาฝั่งท่านไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆก็ตามค่อนข้างที่จะเป็นอย่างที่ท่านคิดเป็นอย่างที่ท่านหวัง หรือแม้แต่การที่ตัวท่านนั้นจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับการงานจากแดนใกล้แดนไกล ไม่ว่าจะเป็นการที่ตัวท่านนั้นถูกเรียกตัวไปทดสอบงานเรียกตัวไปสัมภาษณ์งานหรือแม้แต่ชาวราศีมิถุนตัวท่านนั้นรอคอยการเปิดรับสำหรับองค์กรใหญ่ๆบริษัทใหญ่ๆหน่วยงานใหญ่ๆรวมไปถึงการสอบการเปลี่ยนงานการเปลี่ยนตำแหน่ง จากงานเอกชนจากงานราชการมีโอกาสที่ในช่วงเดือนตุลาคมต้นเดือนตุลาคมนั้นท่านจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับวันสอบหรือแม้แต่เกี่ยวกับการเปิดรับ ตำแหน่งต่างๆทำให้ชาวราศีมิถุนนั้นสิ้นสุดการรอคอยถือว่าชาวราศีมิถุนนั้นมีดวงชะตาที่ดีการงานภาพรวมสองสัปดาห์แรกนี้ท่านจะได้พบข่าวดีได้ฟังข่าวดี แต่หลังจากนั้นตัวท่านมีโอกาสมีเกณฑ์ที่จะพบเจอกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกี่ยวกับการงานได้เช่นกัน มีโอกาสที่ตัวท่านนั้นจะได้ย้ายข้ามฟากข้ามฝั่ง ซึ่งสิ่งที่ท่านหวังสิ่งที่ท่านปรารถนานั้นมีโอกาสจะเกิดขึ้นและมีโอกาสที่จะทำสำเร็จก็ถือว่าชาวราศีมิถุนในตอนนี้ค่อนข้างที่จะโดดเด่นเกี่ยวกับการเงินและการงานยิ่งนักค่อนข้างที่จะฉุดค่อนข้างที่จะรั้งเอาไว้ได้ยากหากท่านตั้งหลักได้ดวงชะตาท่านวิ่งแรงอย่างแน่นอน ก็ถือว่าในช่วงต้นเดือนตุลาคมจะเป็นช่วงที่ท่านนั้นตั้งหลักได้ยืนได้ หลายสิ่งหลายอย่างจะเป็นดั่งที่ท่านหวังหรือเหนือความคาดหมายของท่านซึ่งถือว่าสองสัปดาห์แรกของเดือนตุลาคม ชาวราศีมิถุนมีดวงชะตาที่ดีหลายสิ่งหลายอย่างนั้นรอท่านอยู่และจะเป็นเรื่องดีเป็นเรื่องมงคล ชาวราศีมิถุนตัวท่านนั้นอย่าได้ละทิ้งความพยายามอย่าได้ละทิ้งความตั้งใจ หากมีความตั้งใจจะทำอะไรแล้วที่ไม่เบียดเบียนใครขอให้ท่านนั้นอย่าได้ละความพยายามอย่าได้ละความคิดเชื่อว่ามีโอกาสจะประสบความสำเร็จสูงในตอนนี้ดวงชะตาท่านค่อนข้างที่จะสมพงษ์ดวงชะตาท่านนั้นไม่ว่าจะเป็นจังหวะชีวิตโอกาสต่างๆวันเวลา นับแต่นี้ไปดวงชะตาของชาวราศีมิถุนจะมีแต่เจริญก้าวหน้า ไม่ย่ำอยู่กับที่ถือว่ามีโอกาสมีเกณฑ์ที่ท่านจะประสบความสำเร็จในช่วงปลายปีนี้เลยก็ว่าได้สิ่งใดที่หวังสิ่งใดที่ปรารถนาไม่เบียดเบียนใครไม่ทำใครเดือดร้อนมีโอกาสที่ตัวท่านนั้นจะไขว่คว้าได้มีโอกาสที่ท่านจะประสบความสำเร็จ สูงเลยทีเดียวสำหรับชาวราศีมิถุน ก็จบไปแล้วนะครับกับการทำนายกับการพยากรณ์ดวงชะตา ซึ่งคำทำนายคำพยากรณ์นั้นเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับ แล้วพบกันใหม่คืนวันโกน Channel สวัสดีครับ